สวัสดีครับ วันนี้ครูแจ้จะไม่แนะนำสิ่งดีๆให้กับทุกท่านนะครับ ผลิตภัณฑ์DCONTACTช่วยดูแลดวงตาสำหรับท่านที่มีการแสบตา คันตา เคืองตา น้ำตาไหล ตาพร่ามัว แพ้ลม แพ้แสง เบาหวานขึ้นตา สายตาสั้นยาว 150-200 ทานต่อเนื่องหลังอาหารเช้า 1 เม็ดก่อนนอน 1 เม็ด 2 เดือน ค่าสายตาจะปรับลดลงตั้งเยอะเลยนะครับ บางท่านทานต่อเนื่อง 6 เดือน ไม่ต้องใส่แว่นแล้วนะครับผม ท่านที่เป็นต้อลม ต้อเนื้อ ต้อเนื้อลามเข้าตาดำ ทานหลังอาหารเช้า 2 เม็ดก่อนนอน 2 เม็ด 3-4 เดือน ต้อจะเริ่มหลุดลอกออกเป็นขี้ตาไปนะครับ บางท่านเป็นมานานแล้วต้องใช้เวลาทานนานยิ่งขึ้นนะครับ ท่านที่เป็นต้อหินต้อกระจก ทานคู่กับโคลลาเจนทานตามคำแนะนำอาการดีขึ้นแน่นอนนะครับ ท่านที่ต้องการดูแลดวงตาโทรหาครูแจ้ตัวนี้ได้รับของแท้แน่นอนครูแจ้มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับทุกท่านนะครับ ย้ำโทรหาครูแจ้ตอนนี้ครูแจ้มีโปรโมชั่นพิเศษให้ 092-659-9974 แล้วครูแจ้จะพาไปดูผลลัพธ์ของท่านที่ทานแล้วมีการดีขึ้นนะครับ ไปชมกันเลยครับ
มีอาการเป็นต้อเนื้อค่ะ แล้วคุณหมอก็ให้ผ่า แต่ป้าก็ไม่ผ่า ป้าก็เลยลองซื้อมาทานดู แล้วก็อาการมันก็ดีขึ้นมา สัก10 วันนะรู้สึกสายตามันก็จะดีขึ้น มันก็จะสว่างขึ้น ดีมากเลยค่ะ DCONTACT เนี่ยดีมากเลยค่ะ มันก็ไม่แพง มันก็คุ้มราคา ลองทานดูมันก็ได้ผลนะคะ แล้วก็สายตาเราก็ดีเยี่ยมมากเลยค่ะ
ตามันถ้าดูหนังสือตัวเล็ก ๆ อย่างนี้มันจะไม่ค่อยเห็นเนี่ย ถ้ามองแสงไฟประมาณสัก30-40 เมตรนี่มันจะเป็นสองดวงเลย ก็มาเจอเนี่ยDCONTACT เอามากินได้กล่องหนึ่งดูหนังสือตัวเล็กนี่อ่านออกแล้วเนี่ย ตาก็เริ่มเห็นชัดขึ้น ชัดเจน ถ้าใครเป็นเรื่องตาเกี่ยวกับตานี่ก็ขอให้กินDCONTACT ผมกินแล้วรู้สึกว่าจะดูอ่านหนังสือได้คล่อง อ่านหนังสือได้เห็นชัด
ถ้าผมเป็น เบาหวาน เสร็จแล้วก็ไปหาหมอหมอก็บอกขึ้นตา แสบตาครับ แสบตาแล้วก็ตามันฝ้า มองอะไรไม่ค่อยชัดแล้วเสร็จแล้วก็ได้ไปซื้อตัวนี้มากินแล้วก็รู้สึกว่าตามันแจ่มใสดีDCONTACTเขาดี ลองซื้อDCONTACTเขาไปรับประทาน แล้วก็คุณจะรู้สึกสบายใจแล้วก็ตาจะแจ่มใสดีขึ้นมาก
กำนันใหม่กลั่นประเสริฐกลางวันนี้ปกติแล้วจะแพ้แสงพระอาทิตย์ ไปหาหมอลองกินยามาหลายชนิดหลายอย่างแล้ว มันก็ไม่ดีขึ้นนะฮะพอดีมาเจอDCONTACTเนี่ย กินเข้าไปแล้วเนี่ยจะช่วยตาเป็นต้อตาฝ้าตาฟาง รู้สึกว่ามันจะดีขึ้นสายตาเราก็จะมองชัดเจนขึ้นลองทานDCONTACTดูนะครับ ไว้วางใจได้ว่างั้นนะ
ดีคอนแทคอาหารเสริมสำหรับดวงตา
ดี คอนแทคสุดยอดผลิตภัณฑ์ที่ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ที่ร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิล และไคลท็อกซาติน ที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา DCONTACT เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนักและเพ่งมองหน้าจอคอมพิวเตอร์ ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ DCONTACT DCONTACT